นายเกริกชัย ผ่องแผ้ว รองผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานี ร่วมกับสำนักงานพระพุทธศาสนา จังหวัดอุบลราชธานี และสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ จังหวัดอุบลราชธานี ถวายเงินให้แก่ตำบลในเมือง อำเภอเมืองอุบลราชธานี ดังนี้ วัดพระธาตุหนองบัว วัดทองนพคุณ วัดสารพัดนึก วัดเลียบ วัดใต้พระเจ้าใหญ่องค์ตื้อ และวัดแสนสำราญ ตำบลวารินชำราบ อำเภอวารินชำราบ จังหวัดอุบลราชธานีโดยวัดดังกล่าวได้ช่วยเหลือจัดการฌาปนกิจศพผู้เสียชีวิตจากโควิด-19 ของจังหวัดอุบลราชธานีจำนวน 35 ราย รายละ 3,000 บาท เป็นเงิน 105,000 บาท โดยเงินที่นำมาช่วยเหลือวัดในการจัดการฌาปนกิจศพผู้เสียชีวิตจากโควิด-19 ของจังหวัดอุบลราชธานี เพื่อเป็นการช่วยเหลือครอบครัวผู้เสียชีวิตจากโควิดที่ต้องดำเนินการฌาปนกิจศพภายใน 24 ชั่วโมง ได้รับบริจาคปัจจัยจากผู้มีจิตศรัทธา และให้สำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ จังหวัดอุบลราชธานี เป็นผู้รวบรวม และเพื่อนำไปช่วยเหลือวัดต่อไป